วันนี้นะครับทางร้าน จี ที นะครับนำสินค้ารุ่นขายดีนะครับ All Solid นะครับแบรนด์ Ressonance อ่าตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ปกติแล้วตัวนี้งานสีดำจะเป็นรุ่นขายดีที่สุดนะครับ เป็นสีที่ขายดีที่สุด ก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบอ่าภาคไฟฟ้า Trans Acoustic โอ เอส วัน นะครับอ่าเป็นของ Double ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุด เพราะว่ามันจะมีบลูทูธราคาคุ้มค่านะครับอ่าอันนี้เป็นอ่าถ่ายให้ดูนะครับ ก่อนจัดส่งสินค้า ก็จะได้ action ที่พร้อมเล่นนะครับ ตั้งสายให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ ของถึงก็ลูกค้าแกะออกมาเล่นตั้งสายนิดหน่อยเล่นได้เลยครับ ก็อันนี้เบื้องต้นนะครับ ก็คือให้ลูกค้าดูงานคร่าวๆนะครับสำหรับ All Solid ราคาคุ้มค่าครับ รุ่นนี้แนะนำเลยมี สาม สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีไม้นะครับโทนออกสีครีม สีมะฮอกกานีนะครับ ให้ความเข้มนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีดำนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหากีตาร์ไม้แท้ราคาถูกนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่ทางร้านนะครับ แนะนำนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ Ressonance All Solid นะครับ R-03 นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ